ตะวันงาม ผู้ฝึกสอนกำพลศรี ลีเทา
พูดถึงแมตช์สุดท้ายวันนี้นะครับ
นัดสุดท้ายวันนี้ก็เด็กๆก็ตั้งใจกันทุกคนนะครับ ก็ ยังต้องมี เราเด็กอ่ะมันเล่นได้ตามแผนที่เราซ้อมไว้แล้วที่เราจะต้องมาเล่นกับวิสาขาเนี่ยเราก็เด็กเล่นได้ตามแผนการซ้อม แต่ก็ยังมีวินัยหย่อนๆไปอีกไปนิดนึงไปช่วงหนึ่งนะครับ เล่นประมาทไปหน่อยเซต3ก็ เราก็ได้ทดลองนะครับ การรับบอลแรกเนี่ยยังไม่เสถียรเท่าไหร่เดี๋ยวเรากลับไปซ้อมใหม่ เตรียมพร้อมสำหรับเลกที่2ครับ
นะครับ
เลกต่อไปเป้าหมายของเราก็คือเราจะต้องพยายามเข้า Final Four ให้ได้นะครับก็เด็กๆก็น่าจะต้องตั้งใจกันทุกคนนะครับ กลับไปที่เราซ้อมต่อเนื่องเลยไม่มีพักครับ ครับ
สิ้นสุดเวลา
ก็นักกีฬาทุกคนก็ทำได้ดีเรื่องของเกมบล็อกนะครับ แต่ก็ต้องไปแก้ไขในเรื่องของการรับเสิร์ฟต้องให้มีความแน่นอนมากกว่านี้ แล้วก็ในเรื่องของเกมการรุกที่ ตัวเซตต้องมีความแม่นยำในเลก2ต้องพยายามแก้ไขตรงนี้ให้ได้ครับผม
หมายยังไงบ้าง
ก็อันดับน่าจะอยู่ในอันดับ 5 ของตารางในเลกแรกครับ แต่เลก2ก็ ทีมงานผู้สอนแล้วก็นักกีฬาก็ตั้งเป้าหมายว่าเราจะ ต้องติด Final Four ให้ได้ แล้วก็ต้องแก้ไขจุดบกพร่องให้เร็วที่สุดครับ เพื่อเป้าหมายรอบเลก2ในแมตช์ต่อไปครับผมครับ
ช่วงเซตแรกเซต2เนี่ยคือเราเสียค่อนข้างเยอะในเรื่องของการรับบอลแรกก็เลยทำให้ประสิทธิภาพในการรุกอะค่ะน้อยลงแต่พอเซต3ปุ๊บเราปรับเกมรับลองสลับลิเบโรดูเกมรับดีขึ้นก็เลยได้สู้กับนครนนท์ได้อย่างสนุกขึ้นนะคะ ถ้าณตอนนี้นะคะสรุปก็คือตอนนี้เราจบอยู่อันดับที่6ค่ะ เป้าหมายในเลกที่2นะคะก็จะพยายาม ปรับอันดับหรือรักษามาตรฐานในการเล่นให้ดีกว่านี้ค่ะ
เราเตรียมทีมเพื่อ เราอยากมีวันนี้นะครับ เพื่อที่จะมาชิงแชมป์ เลกแรกของวันสุดท้ายแล้วก็เจอไดมอนด์ฟู้ดเราคิดว่าน่าจะเป็นงั้น แล้วก็เราเล่นแต่ละทีมมาเนี่ยเราเจอ ค่อนข้างจะหนักไปเรื่อยเพราะในเรื่องตัวผู้เล่นเราค่อนข้างจะกำจัดนิดนึงนะครับ แต่พอวันนี้เราได้มาเจอไดมอนด์ฟู้ดเนี่ย ถือว่าเด็กๆทำตามที่แท็กติกที่ต้องการนะครับ ทุกอย่างเลย โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ในเรื่องหัวใจนะครับ วันนี้เราชนะในเรื่องของหัวใจเรามีความนิ่ง แล้วก็มีความแกร่งในจังหวะสำคัญสำคัญนะครับ ก็ เป็นของขวัญแด่คนโคราชนะครับ แล้วก็แฟนคลับโคราชสีมาทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ตามเชียร์ยังมีอีกครับยังมีอีกเลก2และ Final Four เรานะครับมีโอกาสที่จะพลิกผันได้ตลอดเราต้องเตรียมทีมให้ดีขึ้นไปอีกครับ ถ้าเกิดอยากได้แชมป์ก็ต้องทำให้ดีไม่ดีขึ้น up ขึ้นครับ ก็ ถือว่าเป็นเกมที่ดีทั้งสองทีมไดมอนด์ฟู้ดเป็นทีมที่ดีมากทีมหนึ่งครับ ก็ เดี๋ยวคงได้เจอกันใหม่ก็ขอบคุณกองเชียร์ครับผมครับ
อาจารย์ผมเสริมนิดนึงอาจารย์อยากให้อาจารย์พูดถึงในเลขสองนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ว่ามีเป้าหมายยังไงบ้าง
เราทำทีม เราอยากได้แชมป์นะครับ โดยเฉพาะกีฬาอาชีพเนี่ยเป้าหมายเราต้องแชมป์เท่านั้น เพราะฉะนั้นการที่เราตั้งเป้าหมายแชมป์เนี่ยเวลาเราฝึกซ้อมเนี่ยนะครับ มันก็การฝึกซ้อมเราก็ต้องซ้อมเพื่อที่จะมาเป็นแชมป์ให้ได้ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้มันเป็นมาจากการฝึกซ้อมของนักกีฬานะครับนักกีฬาตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะผู้เล่นคนที่มีอายุมากๆเนี่ยก็สามารถรักษาสภาพแล้วก็ดูแลรุ่นน้องได้ดีทำให้ทีมเราออกมาในรูปแบบที่สามารถที่จะชนะไดมอนด์ฟู้ดที่สามารถตัวผู้เล่นเขาค่อนข้างจะเหนือกว่าเราได้มากครับ ก็ถือว่าเลก2แล้วก็ Final Four ก็เป็นเกมที่หนัก นะครับ ทุกเกมต้องหนักเพราะฉะนั้นต้องเตรียมพร้อมให้ดีครับ
เกมวันนี้เนี่ยมันก็เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะมันสามารถออกใครก็ได้นะครับก็คือทั้งโคราชและก็เราเนี่ยเป็นเกมที่ใกล้สูสีกันแต่ที่ ขึ้นอยู่ที่ว่าใครผิดพลาดมากกว่ากัน ซึ่งวันนี้ เรามันจุดเปลี่ยนอยู่ที่เซตที่ 2 ที่เราไม่สามารถปิดได้ ถ้าเซต2เราสามารถปิดได้เนี่ยเราสามารถคิดว่าเราจะเล่นง่ายขึ้นนะครับพอหลังมาเนี่ยเราผิดพลาดบอลเสิร์ฟค่อนข้างเยอะครับวันนี้คือโคราชเขาเล่นดีครับวันนี้ยอมรับเขาเล่นดีเขาบอลเหนียวบอล defense เนี่ยเขาสามารถ เก็บ บอลรุกเราได้เกือบหมดนะครับก็คิดว่าก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งครับผม ก็คือตอนนี้เราก็ไปวัดกันใน leg 2รอบ Final Four เพราะว่านี่มันเพิ่ง leg แรกนะครับมันยังไม่ได้ชี้ชะตาว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับก็แค่แชมป์ leg แรกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปวัดกันใหม่ว่า leg 2กับรอบ Final Four เนี่ยใครจะกลับมายืนระยะได้มากกว่ากันครับผม
ครับก็มันเป็นเกมที่ เราเจอผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นทีมชาติ แล้วก็มีอดีตทีมชาติอยู่ในทีมด้วย แล้วก็เป็นเกมที่ มันมีผลถ้าใครชนะมีโอกาสขึ้นอันดับ 2 แล้วก็มีถึงโอกาสได้อันดับ 1 ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็หวังที่เราจะคว้า 3 คะแนนนะครับ แต่ว่าจะคว้า 3 คะแนนจากไดมอนด์ฟู้ดน่าจะต้องเก็บละเอียดนะครับ ต้องทั้งบอลเสิร์ฟแล้วก็บอล defense แล้วก็รุกกลับเนี่ยต้องละเอียด แล้วก็น้องๆวันนี้ทำได้ดี โดยแค่สิ่งที่สอนมาคือในเรื่องหัวใจเวลาสถานการณ์ที่ เราต้องการความแข็งแกร่งและความนิ่งเนี่ยนะครับ น้องทำได้ดีขึ้น โดยเฉพาะกัปตันทีมทัชออนนะครับว่า น้องเริ่มโตขึ้นนะครับก็คิดว่าหวังว่าน้องจะโตขึ้นแล้วก็ฟอร์มก็จะ up ขึ้นตามวุฒิภาวะของน้องด้วย ก็ถือว่าทุกคนทำหน้าที่ได้ดี ก็ยังมี leg 2แล้วก็ Final Four อีก แต่ leg 2ก็ค่อนข้างหนัก เราต้องทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับที่มาเชียร์ที่สนามแล้วก็เชียร์ที่ทางบ้านด้วยนะครับ เราจะกลับไปซ้อมแล้วก็ทำให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเรามีทีมที่หนักๆสู่ทีมอะไรหลายๆทีมที่เราจะต้องเอาชนะเขาให้ได้ใน leg 2นะครับ
โค้ชพูดถึงเกมหน้าครับที่จะลงแข่งต่อไป
ครับตอนนี้ leg 2เรายังไม่รู้ว่าเราจะเจอใครแมตช์แรกนะครับ เพราะฉะนั้นกลับไปนี่เราต้องไปฟื้นฟูร่างกาย แล้วก็ leg 2เนี่ยเอาเข้า4ทีมเพราะฉะนั้นเป็นเกมที่หนักทุกเกมเราต้องเล่นละเอียด แล้วก็ ต้องพยายามชนะได้ทุกทีมนะครับ เพื่อที่จะเข้า Final Four ให้ได้นะครับ ก็อันดับแรกเป้าหมายคือเราต้องเข้า Final Four นะครับ ก็คิดว่าต้อง ซ้อมให้หนักกว่านี้ แล้วก็เก็บรายละเอียดจาก leg แรกไปแก้ไขนะครับจุดข้อบกพร่อง ให้มันเนียนกว่านี้ มันจะมีบางจุดที่ผมเห็นอยู่ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โค้ชพูดถึงเกมในวันนี้หน่อยครับ
ก็เกมในวันนี้นะครับต้อง ยอมรับนะครับว่า ทีมโคราชเองมาดีมากนะครับในเรื่องของทั้งเรื่องของการป้องกัน นะครับรวมถึงการลุกนะครับมาได้ดี แล้วก็องค์ประกอบของ ทีมมาทุกคนเลยนะครับ ส่วนทีมเราเองเนี่ยเขามีข้อผิดพลาดเยอะพอสมควร นะครับในเรื่องของการเล่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับเสิร์ฟเองนะครับ การเสิร์ฟที่ไม่สามารถ ทำลายเกมของคู่ต่อสู้ได้นะครับ รวมถึงการตีบอลเองนะครับ ก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ เพื่อจะเล่นต่อในเลกต่อไปครับ